Bye bye foodpanda ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับข่าว Delivery นะครับประจำสัปดาห์อีกแล้วนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบสองนะครับกรกฎาคมนะครับถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับความจริงอ่ะมันต้องถึงวันที่ สิบเก้า ต้องเราต้องลงคลิปในวันอังคารนะเพราะหนึ่งลงทุกคลิปทุกวันอังคารนะครับแต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าอาการทางตัวเองไม่ค่อยดีนะครับก็เลยไม่ได้ลงไปในเมื่อวานนะครับก็วันนี้นะครับหนึ่งก็มีข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมาอัปเดตแล้วก็มาเตือนให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะครับว่าแต่ละข่าวที่ผ่านมาเนี่ยในรอบสัปดาห์นั้นมีอะไรกันบ้างนะครับก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเพื่อนๆจะได้รับข่าวอะไรเป็นบ้างนะครับทุกคนไปดูกันสำหรับข่าวแรกนะครับนั่นก็เป็นข่าวใหญ่นะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมนั่นก็คือนะครับ ฟู้ดแพนด้านะครับโดนประชาชนแบนนะครับผมหลังจากนะครับที่เขาโพสต์นะครับใน Twitter นะครับก็คือเรื่องของเรื่องนะครับคือก่อนหน้านี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการชุมนุมกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับและก็มีคนเนี่ยส่งรูปเหมือนคล้ายๆเป็นพนักงาน ฟู้ดแพนด้าซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นพนักงานจริงหรือเปล่านะครับคือสวมพวกแบบฟอร์ม ฟู้ดแพนด้าแค่เล็กน้อยนะครับแค่แมสนะครับผมทาง ฟู้ดแพนด้านะครับก็เลยออกมาทวิตเลยนะครับว่าทางเราจะเร่งดำเนินการตามกฎหมายระเบียบขั้นเด็ดขาดของบริษัทโดยให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานทันทีขอเรียนให้ทราบว่าทาง ฟู้ดแพนด้ามีนโยบายต่อต้านความรุนแรงและการก่อการร้ายทุกรูปแบบและยินดีช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดำเนินคดีต่อคนร้ายอย่างเต็มที่นี่นะครับเป็นโพสต์ต้นเหตุเลยนะครับที่ ฟู้ดแพนด้านะครับโดนโจมตีอย่างหนักมากเลยนะครับ ถามหนึ่งนะครับหนึ่งก็บอกว่าต้องบอกว่าสมควรนะครับผมเพราะว่าการที่เรานะครับมีเจตนารมณ์ในการแสดงออกทางการเมืองนะครับแต่ว่าเราอาจจะใส่ชุดถึงแม้ถึงแม้เราไม่ได้ใส่ชุด ฟู้ดแพนด้าหรือว่าเราใส่ชุดแบบค่ายอื่นไปนะครับคือ ฟู้ดแพนด้านะครับเขาก็ไม่สมควรที่จะออกมาทวีตแบบนั้นนะครับคือว่าทวีตแบบคนมาชุมนุมทางการเมืองเนี่ยเป็นผู้ก่อการร้ายเลยอะไรแบบนี้นะครับคำว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยมันรุนแรงมากเลยแค่เขานะครับออกมาแสดงการชุมนุมทางการเมืองอะไรแบบนี้นะครับกลับกลายโดนเป็นว่าเอ้ยตัวเองเป็นผู้ก่อการร้ายเลยนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าคนที่สวมแมสอยู่นะครับหรือว่าคนที่ขับหรือว่าคนที่ใส่อุปกรณ์ ฟู้ดแพนด้าอันนั้นอยู่เนี่ยเป็นพนักงานของ ฟู้ดแพนด้าจริงหรือเปล่านะครับความจริงนะครับเขาแค่บอกว่าเออเดี๋ยวทางเรานะครับจะตรวจสอบนู่นนี่นั่นอะไรให้เรียบร้อยเพียงเท่านั้นก็พอนะครับแต่อันนี้แบบโอ้โหว่าไรเดอร์คนนั้นเป็นผู้ก่อการร้ายเลยนะครับก็นั่นแหละครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ฟู้ดแพนด้าโดนโจมตีไปเลยนะครับทำให้คนเนี่ยเลิกใช้ ฟู้ดแพนด้าไปเยอะก็มีกระแสในการลบแอปนะครับอย่างหนึ่งหนึ่งก็ลบไปแล้วนะครับเพราะหนึ่งก็มองว่าเฮ้ยเขาก็ ว่าแรงเกินไปนะครับว่าเอ้ยเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับผลกระทบนะครับมันก็ไม่ได้ส่งต่อแค่บริษัท ฟู้ดแพนด้าเท่านั้นนะครับส่งผลมาถึง ไรเดอร์ด้วยนะครับเปรียบเสมือนนะครับถ้าผู้นำดีนะครับไรเดอร์ก็จะไปรอดนะครับแต่เนี้ยเหมือนแบบผู้นำไปไม่รอดอะมาโพสอะไรเงี้ยคือไรเดอร์ก็ตายนะครับเหมือนเขาเรียกว่าอะไรปลาเน่าตัวเดียวแล้วก็ตายกันทั้งหมดเลยนะครับคือวันถัดมาเนี่ยงานของ foodpanda เนี่ยลดน้อยลงไปมากเลยนะครับกลายเป็นว่าน่าสงสารไรเดอร์มากที่สุดเลยนะครับเอาโอเคถ้าเกิดเป็นไรเดอร์ในกรุงเทพเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไรเดอร์ในกรุงเทพเนี่ยยังมีให้วิ่งในหลายๆค่ายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มีค่ายให้วิ่งเยอะขนาดนั้นไงไม่มีตัวเลือกให้เยอะขนาดนั้นไงแล้วต้องมาตายเพราะโพสต์โพสต์เดียวของแอดมินคนนั้นนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าบริษัท foodpanda นะครับเขาปล่อยให้ข้อความแบบนั้นหลุดมาได้ยังไงไม่มีการตรวจสอบโพสต์ไม่มีการตรวจสอบข้อความอะไรเลยครับหรือว่าอ๋อฉันเป็นแอดมินฉันจะโพสต์อะไรก็ได้ไม่ต้องผ่านคนกลางไม่ต้องผ่านการตรวจสอบโพสต์อะไรในโลกโซเชียลมีเดียได้หมดเหมือนเป็น account ของตัวเองอะไรแบบนี้นะครับหนึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็นั่นแหละเป็นข่าวใหญ่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสงสารแต่พี่ไรเดอร์เลยนะครับที่ต้องมานั่งรับผลกรรมที่เราไม่ได้เป็นคนทำนะครับข่าวที่สองนะครับก็ยังอยู่กับโรบินฮูดเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้กระแสโรบินฮูดมาแรงมากเลยนะครับโรบินฮูดนะครับยังเพิ่มค่ารอบต่อเนื่องนะครับให้กับพี่ๆไรเดอร์อยู่นะครับจนถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับเป็นค่ารอบเริ่มต้นที่ ห้าสิบห้า บาทนะครับศูนย์ถึงสอง กิโลเมตรแรกนะครับไม่แน่ใจว่าอาจจะขยายต่อไปหรือเปล่านะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับเขามีโปรที่ช่วยทางร้านนะครับแล้วก็ทางไรเดอร์เนี่ยถึงวันที่ ยี่สิบห้า ไงหนึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเขาจะต่อโปรไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า หรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โปรเนี่ยหมดไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด และเขาก็ต่อเพิ่มมาอีก สาม วันนะครับเป็นราคาเริ่มต้นเนี่ยห้าสิบห้า บาทนะครับแต่ตั้งแต่มีโปรนะครับปัญหาของโรบินฮูดเยอะมากเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่าหนึ่งก็ได้ลองไปวิ่งมาแล้วนะครับในช่วงโปรโมชั่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมุดไม่ตรงปัญหาในรายวันมีปัญหาทุกวันเลยนะครับก็อยากให้โรบินฮูดรีบแก้ไขนะครับเพราะว่าตอนนี้โรบินฮูดเป็นแอปน้องใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นตอนที่กำลังที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับแต่นะครับแต่ความเชื่อมั่นนี้นะครับก็เป็นการทำลายไปในตัวนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเรียกมาก็ไม่มีคนรับลูกค้ากำลังจะใช้แอปก็ล่มอย่างหนึ่งเนี่ยหนึ่งสั่งบอนชอนเนี่ยยังไม่ได้กินเลยนะครับก็เข้าใจนะครับว่าร้านบอนชอนเนี่ยเป็นร้านที่รับค่อนข้างนานนะครับแต่ว่าเมื่อเราเป็นลูกค้าเนี่ยเราก็อยากจะเออกินร้านเนี้ยถ้าไรเดอร์ไม่มีหนึ่งก็ต้องเลือกไปสั่งค่ายอื่นถูกไหมนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีงานอะไรก็บางทีเนี่ยถ้าเราเลือกรับงานมากเกินไปอาจจะดีต่อตัวเรานะครับที่เราแบบเออเลือกรับงานได้นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อบริษัทนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่มั่นใจและอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้โหสั่งโรบินฮูดเนี่ยน่าจะ สามสี่ รอบแล้วนะครับอาจจะสั่งก๋วยเตี๋ยวรุ่งเรืองแบบนี้นะครับก็ไม่มีคนรับนะครับสั่งบอนชอนก็ไม่มีคนรับนะครับเนื่องจากแต่ละร้านเนี่ยเป็นร้านที่หนึ่งชอบแล้วก็เข้าใจนะครับว่าแต่ละร้านเนี่ยรอนานนะครับข่าวที่สามนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมอ่ะเป็นข่าวที่ทุกๆคนถามมานะครับก็คือ Shopee Food Shopee Food เนี่ยตอนนี้นะครับเขาเปิดรับสมัครแล้วนะครับความจริงเนี่ยมันตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมแล้วนะครับแต่หนึ่งเพิ่งเอาข่าวมาให้ทุกคนฟังนะครับคือเปิดรับสมัครในกรุงเทพแล้วที่หนึ่งยังไม่เอาออกมาพูดมากนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นค่ายที่ยังไม่ได้แบบเข้ามาในตลาดแบบจริงจังหรือเข้ามาแย่งหรือว่าเข้ามาแบ่งเค้กขนาดนั้นเหมือน Grab เหมือน ไลน์แมน เหมือนโรบินฮูดที่แบบมันเห็นชัดเจนขนาดนั้นนะครับถ้าเราออกไปวิ่งเนี่ยหรือลองออกไปสมัครเนี่ยหนึ่งก็คิดว่ามัน งานมันอาจจะยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าก็ต้องรอพัฒนากันต่อไปนะครับเพราะว่า Shopee Food เนี่ยเขาไม่ใช่แค่ทำอาหารไงก่อนหน้านี้เขาจะมี Shopee Express เหมือนเขาจะควบทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับเขาก็มีฐานลูกค้ามีเงินมีอะไรอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องรอการแข่งขันกันต่อไปนะครับไว้ถ้าเขาแบบเปิดเต็มตัวเมื่อไหร่หรือว่างานมันเยอะเมื่อไหร่เดี๋ยวหนึ่งจะไปวิ่งให้ดูนะครับแต่หนึ่งแอบไปเห็นนะครับว่า Shopee Food เนี่ยเปิดรับสมัครแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าก็เป็นการขายของเหมือนกันนะครับคือเซตแรกเซตคนขับเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับหนึ่งก็เลยเออยังไม่ไปสมัครดีกว่านะครับเพราะว่าเหมือนถ้าเราไปสมัครเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะมีงานหรือเปล่าแล้วเราก็ยังต้องซื้อของเขามาก่อนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะซื้อของมาจมหรือเปล่านะครับก็เลยเออช่วงนี้ก็เลยยังไม่ไม่ยังไม่วุ่นวายกับค่ายที่เพิ่งมาแล้วก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนข่าวสุดท้ายนะครับผมก็คือ ไลน์แมน ไลน์แมน นะครับเปิดรับสมัครคนแล้วนะครับเอาความจริงนะครับเขาก็เปิดรับมาเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าไอ้พื้นที่ที่เขารับสมัครที่หนึ่งจะมาพูดในต่อไปนี้นะคือถ้าเกิดเราสมัครปุ๊บ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยอาจจะเปิดระบบแล้วนะครับก็คือจังหวัดลำพูนตรงโซนอำเภอเมืองนะครับราชบุรีอำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอเมืองแล้วก็กาญจนบุรีอำเภอเมืองแล้วก็จังหวัดสตูลอำเภอเมืองนะครับจังหวัดพวกนี้นะครับที่หนึ่งบอกไปเนี่ยคือถ้าเกิดทุกคนไปสมัครขับในบริเวณโซนนี้นะครับคืออาจจะได้เปิดระบบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังจะมาสมัครในกรุงเทพอยู่ก็อาจจะต้องรอแบบที่หนึ่งเคยบอกไปนะครับ สองถึงสาม เดือนบ้างครับรอคนรอจนกว่าคนจะว่างนะครับทุกคนก็ลองไปสมัครดูแล้วกันนะครับใครไม่มีงานอยู่หรือว่าใครตกงานอยู่นะครับลองไปดูอาจจะค่ารอบน้อยนะครับแต่ว่าดีกว่าเราไม่มีงานทำต้องพูดว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับข่าวที่หนึ่งรวบรวมมาในสัปดาห์นี้นะครับก็เดี๋ยวหนึ่งอาจจะไปวิ่งส่งท้ายโกเจกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เขาจะปิดตัวในวันที่สามสิบเอ็ดนี้แล้วนะครับผมก่อนเดี๋ยวจะลองไปวิ่งดูนะครับว่า วิ่งส่งท้ายแล้วกันนะครับก็สำหรับ ฟู้ดแพนด้า นะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนไปเลยนะครับผมสำหรับการโพสต์อะไรในสมัยนี้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันนะครับถ้าให้หนึ่งแสดงทัศนคติทางการเมืองนะครับคือให้หนึ่งมองว่าถ้ารัฐบาลดีนะครับป่านนี้หนึ่งคงได้ออกไปเที่ยวได้ไปเตะบอลแบบคนปกติแล้วนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับแบบใครชอบเตะบอลเนี่ยลองดูต่างประเทศนะครับว่าต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ต้องใส่แมสกันเขาออกมาเชียร์บอลกันได้แล้วนะครับในประเทศที่เจริญแล้วนะครับแต่ประเทศเรายังมัวแต่คุยกันเรื่องวัคซีนกันอยู่เลยนะครับก็วันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับวันนี้หนึ่งลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ